ที่ไม่ใช่เพื่อนเราแน่ๆ ที่ไม่ใช่เพื่อนเราแน่
We can land here.
ๆอืม
First blood.
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated.
Chip terminal is almost ready.
The safe zone is collapsing.
อืมคนนี้ที่เล่น อี เอ็ม ทู จำได้ <laughs> จะปล้นเขาหรือเขาปล้นเรานี่แหละ <laughs> อ้าวอ๋อคนที่ เอ เอฟ เค ใช่ไหมเข้ามาด้วยกันเหรอมั้งมาสองสามคนเดิมเลย
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
น่าจะตี้เขาไม่มีสโนว์บอร์ดเลยไม่มีสโนว์บอร์ดไปกันดอฟเลยก็ได้มั้งมั้งลงอยู่แล้วอืม
Skill chip ready for upgrade.
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated.
อยู่ไหนอะยิงมา จากไหน
The airdrop is coming.
มันยิงโดนพี่ด้วยนะเลือดหายไปครึ่งหลอดเลยอะกล่องมาแล้วที่นั้นอยู่ไหนกันนะ
Airdrop has been delivered.
อื มกล่องเขียวอยู่กลางน้ำเรา
Airdrop has been delivered.
ไม่มีละคร สามกล่องหมดเลย
Engaging the enemies.
อืม เอาระเบิด ยอดเยี่ยมมากน้อง ยอดเยี่ยมที่สุด มีฮอมาจากเวทแลนด์ด้วย โอ้ยอยากได้กล่องเขียวจังเลยค่ะ ถ้าพี่วนไปเอากล่องเขียวพี่จะตายปะ อืม
The airdrop is coming. Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated.
มาละ เอาเอาเทพ
Changing mag. Cover me.
เรียบร้อย
Airdrop has been delivered.
เออ ยังอยู่พี่ยังเฝ้าอยู่ พี่เป็นงูเฝ้าน้องอยู่ เอาขึ้น เอาขึ้น เอาหนี เพื่อน
A full-fledged tank has been dropped.
The airdrop is coming.
ยังยังยัง เพื่อนกำลังโบน้องปลอดภัยดีอ่ะเพื่อนกำลังโบอยู่
Chip terminal is almost ready.
มันขึ้นไปหาเพื่อนแล้ว
Airdrop has been delivered.
อืมมันขึ้นไปหาเพื่อน
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. The safe zone is collapsing.
สามตัวสี่ตัว อยู่บนหลังคาหมดเลย ดึงเพื่อนหมดเลย เดี๋ยวพี่ว่าอุ้ยเป็นไฟ โอ้ย
I'm down.
Don't give up. You can still return to the battle.
หันไม่ทันพี่อยู่ข้างล่าง เพื่อนอยู่ข้างบน มันวิ่งไปหาดีมา ลงไปแล้วสองตัว วิ่งไปทางนั้นอะ ตัวไฟอยู่กับพี่ สลิงขึ้นหลังคาไปหาดีม มันเล่นเจ็ตแพ็ค
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
อืม อยู่บนตึกอะ วิ่งไปหาดีมหมดเลย สองตัว
Airdrop has been delivered.
วิ่งไปหาดีมหมดเลย พี่อยู่ข้างล่าง เพื่อนอยู่ดาดฟ้า ต้องขึ้นสลิงข้างหน้าไป
Your teammate has scanned your dog tags. Wait for the revived flight.
สลิงตรงสนามกีฬา และแอบสลิงข้างหน้า บอท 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 บอท
Half of the teams are eliminated. Dog tags have been scanned successfully.
อยู่ข้างบนวะดีม
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
อยู่ ข้างบนที่ลงที่เดิมมันลงมาหาพี่ละ
Watch out. K nine unit incoming. Skill chip ready for upgrade.
โอ้ยหมาบ้า
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
โอเคฝ่ายแจม
Airdrop incoming.
สองตัว
Don't give up. You can still return to the battle.
<laughs> เพื่อนได้เกิดแล้วสิสู้ๆเพื่อน
Airdrop has been delivered.
มีศพตั้งสองศพเพื่อน เพื่อนไม่เก็บเหรอ เขาไปเก็บนั่นแหละ แต่ว่ามันมีศพอยู่แล้วเขาไม่เก็บของ
มันจะไม่มีที่ฟาร์มมันไม่เปิดกูฟัง
อืม
ไปซ้ายไปซ้าย
Chip terminal is almost ready.
จะเก็บที่มั้ง ออกแล้ว ย่อไว้เพื่อนออกแล้ว
Your teammate has scanned your dog tags. Wait for the revive flight. The safe zone is collapsing.
ไหนอีกตีนึง
Airdrop incoming.
ลูกกลางเพิ่งหมด
Airdrop has been delivered.
ใจมานี่มัน
อืม
แต่
ไม่ทันแล้ว <laughs> บอกตอนวินาทีสุดท้าย หยิบกล่องใหม่ก็ได้วะ อืม ใครยิงอยู่ข้างหลัง อุ้ยเจ็บ
Engaging the enemies.
อืมกระสุนหมดพอดี ขับรถผีมามีคนขับรถผีมา
Cover me. Reloading.
มีคนขับรถผีมา วิ่งกันมาเป็นนี่เลย แต่ก็เล่นแค่ โอ้ขับรถผีทุกคนเลย ยิงกันเองเหรอมันยิงอะไรอ่ะ ตัวเจ็ตแพ็คไปหาดีมละ เจ็บ
Enemy down.
Watch out.
Reloading.
ดาว
K nine unit incoming.
ตัวเล่น อี เอ็ม ทู จำได้
Enemy eliminated.
ที่ยิงตายไปตัวหนึ่ง
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
ที่มันเออ
Engaging zombies. Changing mag.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
มาละ มันยังชุบได้ปะวะ อยู่กับพี่
The safe zone is collapsing. Watch out. K nine unit incoming.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเว้น
Down to the last five teams.
พี่กระสุนหมด ตาย พี่กระสุนเหลือศูนย์อ่ะ เกาะก็ไม่มี เล่นแบบอนาถาโคตรอ่ะ มันยังไม่ทูทีมนะ ไม่มีตบให้ฟาร์มเลยเหรอ น่าจะอีกตี้นึง มีเกาะแบ่งสักอันไหม อ่ะ แต่พี่กระสุน เหลือสี่สิบห้านัดนะน้อง เออตัวนายส่องอยู่ข้างหน้าน้อง ข้างหน้าหน้าหน้า ตกมา กระสุนเหลือง เออ
Reloading.
หน้าตรงข้ามเราเลยเนี่ยน้องออกไปก็คือหัวขาดนะ นู่น
Enemy spotted!
อะไรคะลุง โอเค เอาไว้ก่อนเลยเดี๋ยวบ่ายไม่อยู่ละ มันอยู่ฝั่งนั้นแหละตัวหนึ่ง เนี่ยส่องอยู่เห็นปะ
Chip terminal is almost ready. Only two teams left,
เออนะ
getting close to victory.
แสดงว่าตายเลย นั่นแหละมันทูทีมแล้วไงเหลือสองสองมั้ง ขึ้นมาฝั่งนี้นะ ไม่พี่มาเก็บ ของ
The safe zone is collapsing.
น่าเล่นโดน มันเห็นพี่ละ มันเห็นพี่ละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ขึ้นไปไม่ได้ พี่ขึ้นไปไม่ได้
จะได้เจ็บหนักเลย
อืม ได้ทำแบบงงๆ เพื่อน อี เอส ซี มา ไกลกว่า
จะยิงหัวไหม